ผู้หญิงนะคะ จังหวะ waltz ในการหมุนขวาหรือว่า natural turn ให้เราถอยเท้าซ้ายแล้วหมุนตัวทางขวาค่ะ one two three สวัสดีค่ะ ครูเสาสุภชาจิตอารีกับ KruSao Channel สุขภาพดีด้วยลีลาศกับครูเสาค่ะ คลิปนี้เรามาฝึกหมุนขวาสำหรับจังหวะ waltz ในสเต็ปของผู้หญิงด้วยกันค่ะ จะเต้นให้ดูจากทางด้านหน้าก่อนแล้วเราค่อยไปเต้นตามด้วยกันจากทางด้านหลังค่ะ ครูจะเต้นให้ดูเป็นภาพรวมก่อนนะคะ ให้เราเริ่มจากถอยเท้าซ้ายแล้วหมุนตัวทางขวา one two three four five six แล้วเราทำซ้ำถอยซ้ายหมุนขวา one two three ขึ้นหน้าขวาหมุนขวา four five six ผู้หญิงนะคะ จังหวะ waltz ในการหมุนขวาหรือว่า natural turn ให้เราถอยเท้าซ้ายแล้วหมุนตัวทางขวาค่ะ one two three ขึ้นหน้าเท้าขวาหมุนขวาค่ะ four five six ถอยแล้วหมุนขวานะคะ one two three four five six ถอยแยก ชิด เก้า แยก ชิด ถอยซ้ายค่ะ ถอย แยก ชิด ก้าวขึ้นหน้าเท้าขวาค่ะ เก้า แยก ชิด ถอยแล้วหมุนตัวขวาด้วยนะคะ ถอย ถอยซ้ายหมุนขวาค่ะ one two three แล้วเราก้าวขึ้นขวาหมุนขวาค่ะ four five six ทำซ้ำถอยซ้ายหมุนขวา one two three four five six เราก็จะได้ natural turn หรือ right turn หรือ turn to right หรือว่าหมุนขวานะคะ ในจังหวะ waltz ในสเต็ปของผู้หญิงค่ะ ฝึกซ้ำๆทำบ่อยๆ ก็จะทำให้เราเต้นได้คล่องนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเต้นด้วยกันช้าๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถอยเท้าซ้าย แล้วหมุนตัวทางขวา ถอยขวาหันแยก ชิดก้าวเท้าขวา แล้วหมุนทางขวา ก้าวเท้าขวา หมุนขวาแยก แล้วชิด ถอย แยก ชิดก้าวขึ้นหน้า ก้าว แยก ชิด ถอย one two three four five six one two three four five six ลีลาศเป็นทักษะนะคะ เป็นทักษะการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นฝึกซ้ำๆทำบ่อยๆ เราก็จะทำได้ทุกคนค่ะ ถ้าหากว่าชอบลีลาศชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้มาฝึกเต้นลีลาศในจังหวะ waltz ด้วยกันนะคะ